สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะพามาดูตัวละครระดับ SP ก็คือยามาโตะนะครับ ID นี้ก็เป็น ID ของพี่เขาเหมือนเดิมครับผมตัวแบกประจำกิวเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้ ID เอายามาโตะมารีวิวเนาะก็สำหรับยามาโตะนะครับผมเป็นตัวละครระดับ SP นะครับผมซึ่งสูงสุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ยืนแถวหน้านะครับดูตรงลักษณะมันจะมีเขียนทั้งชุบชีวิต ก็คือตัวของมันตายไปก็จะมีเกิดใหม่นะครับผมทำลายพลังงาน ก็ตอนปล่อย skill ก็จะดูดเผา mana ของฝั่งตรงข้ามให้หมดนะครับผมมี damage เปอร์เซ็นต์เลือด และก็มีโล่สะท้อนนะครับผมวันนี้เขียนไว้คร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดู skill ข้างในเดี๋ยวก่อนอื่นก็พารับชมช่องทางการได้รับนะครับผม ก็แบบเมื่อเราสร้างเซิร์ฟมาใหม่อ่ะมันจะมีแพ็กเกจให้เราซื้อก็ประมาณ 12,000 เพชรมันจะได้ตั๋วสุ่มมา 10 อันนะครับผมตรงวงล้อนี้ อันนี้ก็มาเสี่ยงดวงกันดูครับผมก็คือถ้าเราได้ครบ 80 เศษอ่ะเราสามารถจะเรียกตัวยามาโตะมาใช้งานเป็นลูกเรือของเราได้นะครับ โดยอัตราการออกนะครับ rate ก็ 20 เศษอยู่ที่ 1%ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ยามาโตะ 80 ไหมก็มีโอกาสนะ แต่ต้องดวงดีมากๆนะครับผมดวงต้องแบบโคตรจะดีเลยครับทุกคนก็ ถ้าขาดไม่กี่เศษก็สามารถเติมเพิ่มได้นะครับทุกคนก็การเติมนี้ก็ได้รับอยู่แล้วแหละเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ถ้าเราเศษไม่พอแล้วก็เติมเพิ่มได้เนาะก็เดี๋ยวพามารับชม skill ข้างในกันครับผมว่า skill ของยามาโตะจะเป็นประมาณไหนนะครับก็สำหรับ skill 1ใช้งานนะครับในส่วนของนี้ในส่วนของ skill 1นี้ยามาโตะนะครับจะปล่อย skill โดนตัวละครทุกตัวนะครับผมเป็น damage 24.3% เลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของ skill เรานะครับถ้าเราอัพ skill เพิ่มขึ้นอ่ะ damage เปอร์เซ็นต์เลือดก็จะเพิ่มด้วยนะครับผมอันนี้ยังเป็น stun 3 วินาทีด้วยนะครับผมแล้วก็จะเผา mana ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่ใกล้เคียงอ่ะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ตอนเขาปล่อย skill เขาจะไม่โดน damage ด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนาะส่วน skill 2 skill 2นี้จะปล่อยเองไม่จำเป็นต้องมี mana เต็มหลอดนะครับผมจะปล่อยขึ้นที่เป็นน้ำแข็งออกไปนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติดโดนแช่แข็งเหมือน skill ของคู่ซันเลยนะครับผมจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นน้ำแข็งเนาะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมแช่แข็งเป็นระยะเวลา 3 วินาทีแล้วก็ระหว่างโดนอ่ะจะไม่สามารถที่จะฟื้นฟูเลือดและก็ mana ได้นะครับผมแล้วก็ยังสูญเสีย mana ด้วยนะตอนโดนแช่แข็งเป็นตัวเผา mana ฝั่งตรงข้ามที่ดีมากๆเลยนะครับผมขณะปล่อย skill อ่ะเขาก็จะไม่โดนไอตัวในส่วนของ damage ด้วยนะครับผมการปล่อย skill แช่แข็งก็จะเป็น damage 20% อันนี้แล้วก็การที่เราจะควบคุมฝั่งตรงข้ามติดอ่ะฝั่งตรงข้ามต้องเลเวลน้อยกว่า skill ของเราหรือเลเวลเท่ากันนะครับผมถ้าเขาเลเวลเยอะกว่าโอกาสติดก็จะน้อยลงนะครับผมการแก้แข็ง CC เกมนี้ก็สามารถหาหินเหลืองมาใส่ได้นะครับทุกคน skill 3นะครับผม skill 3เมื่อเลือดเขาต่ำกว่า 50% เขาจะได้รับแบบ ภูมิคุ้มกันต่อ damage ก็คือจะไม่โดน damage เป็นเวลา 7 วิและก็จะมีฟื้นฟูเลือด 16.2% ด้วยนะครับผมการอัพ skill เพิ่มก็จะเพิ่มเลือดในการฟื้นฟูนะครับผมและก็การตีปกติมีโอกาส 40% ที่จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับผมอันนี้ก็ดีในระดับหนึ่งอยู่นะครับผมส่วน skill สุดท้ายเมื่อยามาโตะตายมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้1ครั้งนะครับผมและก็จะรับ damage เบาลงด้วยมีโล่เปิด มีโล่เปิดให้เพื่อนด้วยนะครับผมสำหรับ 6 วินาทีก็จะไม่โดนแบบความเสียหายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะรีทั้ง mana ขึ้นมาตอนที่แบบเขาเกิดมาใหม่นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของยามาโตะมันนะครับผมคือเมื่อโดน damage แบบพลาดทีเดียวตายก็มีเกิดมาใหม่ด้วยนะครับผมมี buff ไม่โดน damage ตอนปล่อย skill ก็ไม่โดน damage มี CC ครับผมจัดเป็นตัว tank damage CC ที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็มันจะดีจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมการจัดทีมสำหรับยามาโตะนะครับผมเนาะก็ตีคนตีตะลุยดันเถาวัลย์อันนี้ก็ตอบโจทย์มากจะใช้ไม่ได้แค่ตีพวกบอสนะครับผมอย่างที่แจ้งไปแต่ก็จัดเป็นหนึ่งตัวละครที่ต้องมีติดทีมสำหรับการตีคนถ้าเราจะขึ้นระดับ top ของเซิร์ฟต้องมียามาโตะไว้ครอบครองนะครับผมก็สายฟรีก็มีโอกาสจับจองด้วยนะครับถ้าดวงดีเนาะดวงไม่ดีก็ว่าไปครับผมสะสมเศษไว้เพื่อในอนาคตมีตั๋วให้เราซื้อมาหมุนอีกก็น่าจะได้ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปรับชมทีมของยามาโตะกันครับ มาดู skill ของยามาโตะนะครับผมมาถึงก็จะตีปกติเคาะหัวเนี่ย stun นะครับผมแล้วก็ การตีปกติ 40% ที่จะติด stun แล้วก็พ่น skill 2 ก็มีแช่แข็งเป็น damage เปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับทุกคนต่อให้แบบฝั่งตรงข้ามเปราะบางแค่ไหนเขาก็จะตีเข้าแค่ 20% เลือดนะครับผมนี่ดูก็ จัดว่าอีกดีมากดูเลือดลดครับผมเปิดโล่ฮิวเลือดนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตอนปล่อย skill นี่ดูหูอย่างเท่ครับทุกคน กระบองฟาดเข้าให้โอ้โห stun นะครับผมเป็นตัว CC มากเลยนะแล้วก็พ่น skill 2 ต่อแช่แข็งนะครับก็ตีปกติก็ stun ปล่อย skill ก็ stun โดนทุกตัวนะครับผม skill 2 ก็พ่นคลื่นน้ำแข็งออกไปแช่แข็งโดนทุกตัวนะครับผมจัดเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะครับทุกคนทั้งควบคุมทั้ง damage ทั้งรับ damage โอ้โหมีหมดครับผมมีดูด mana ด้วยนะครับผมดูตอนปล่อย skill นะ skill 2นี้ก็แช่แข็งโดนทุกตัว damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมก็ตอนปล่อย skill ก็เป็นเปอร์เซ็นต์โดนทุกตัวอีกมี stun แล้วก็ดูด mana นะครับผมก็ค่อนข้างจะจี้โกงแบบ ถึงแม้ stun ไม่ติดความสามารถดูด mana ยังคงทำงานนะครับผมจะต่างจาก skill 2ที่เป็นน้ำแข็งเราต้องแช่แข็งติดก่อน mana เขาถึงจะลดต่อวินาทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของยามาโตะเนาะก็เดี๋ยวมาดูสำหรับตีคนนะครับผมเจ้าเซนโงคุมาเปิดโล่หลบหลีกแล้วก็โล่ดูดซับให้เล็กน้อยนะครับผมจะกันได้แค่บางตัวเนาะคู่หูกับลูฟี่ทาโร่นะครับเป็นตัวแบบเปอร์เซ็นต์เลือดโดนทุกตัวเหมือนกันเนาะก็จะมีชิราโฮชิมาลดความเสียหายให้นิดนึงนะครับผมส่วนตัวที่เหลือก็ใส่เป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ sup ที่จะไปสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับผมถ้าเขาแบบมียามาโตะเหมือนกันเนี่ยผมก็จะใส่คิซารุเพื่อที่จะให้แบบยามาโตะเราทำงานก่อนนะครับผมอันนี้ก็ไต่ในระบบเกาะนะครับผม13 เกาะเจอทีมตัวเองก็ผมมีคิซารุไอยามาโตะเราก็จะทำงานก่อนก็จะแช่แข็งยามาโตะฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับผมนี่ดู skill แบบปกติก็จะทำงานก่อนนั่นเองนะครับทุกคน Attack Speed ของเกมเนี่ยจะทำให้ตัวละครนั้นๆอ่ะปล่อย skill แบบ skill ติดตัวทำงานได้เร็วกว่าตัวละครที่มีค่า speed น้อยกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของไอตัวของคิสรุที่เอามา buff ให้ยามาโตะเราแช่แข็งยามาโตะฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับผมจะทำให้แบบทีมเราเพิ่มโอกาสชนะได้ครับผมดูตูม stun ดูครับผมโดน stun CC ติดหมดนะถ้าเลเวลเท่ากันนี่แบบแทบจะติดทุกครั้งเพราะว่าเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะหินเหลืองมันหายากนะครับผมถ้าเขามีหินเหลืองเวล7อ่ะพวก CC ก็จะทำงานยากหน่อยดูมีแช่แข็งนะครับผมครบเครื่องจริงๆครับตัวละครตัวเนี้ยแข็งแบบ ตายยากนะครับผมตายไปก็มีเกิดใหม่ขึ้นมาให้เขาด้วยนะครับผมก็ตอบโจทย์จริงๆเนี่ยดู ขึ้นปกติ คือปกติก็ stun ด้วยนะ กระบองเขาไปเขกหัวทีนึงก็ stun ครับผมปล่อย skill ก็ stun ครับผมก็โอเคถือว่าแบบเป็นตัวที่ดีมากๆจริงครับผมตอนนี้ต้องมีติดทีมครับทุกคน โหเก่งเกินเซิร์ฟซันนี่ผมเล่นไม่ถึงนะผมถึงแค่ลูฟี่ทาโร่นะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูในเถาวันเถาวันก็ไต่ได้นะครับเพียงแต่ว่าในระบบเถาวันอ่ะไอ้พวก CC มันจะไม่ทำงานเลยนะเพราะว่าเลเวลของมอนอ่ะเลเวลของตัวในเถาวันอ่ะมันเยอะกว่าตัวของฝั่งเราเยอะมากนะครับผมทำให้แบบการแบบ CC ควบคุมจะไม่ติดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเปอร์เซ็นต์เลือดไปตีครับผมเลยเอาแจ็คมารีบ buff mana ให้ไอตัวของยามาโตะกับตัวของลูฟี่ทาโร่นะครับผม2ตัวพอครับผมคู่หูดูโอในการไต่เถาวัน2ตัวนี้ก็น่าจะเอาอยู่ทุกเถาวันเนาะน่าจะไปได้อีกยาวๆนะครับผมเพราะว่าความสามารถของ2ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดสามารถที่จะยืนรับ damage ได้นะครับผมแล้วก็มีโล่ดูดซับมีแบบตายเกิดทั้งคู่นะครับผมเอาเซนโงคุมาช่วย buff แบบลดความเสียหายให้นิดนึงก็แบบโหลุยยาวๆครับทุกคนนี่มาถึงแจ็ครี mana ให้คิสรุเพิ่ม Attack Speed ทำให้ skill ติดตัวเขานั้นแบบทำงานบ่อยขึ้นนะครับผมดูนี่ถ้าไม่มีตัวเปอร์เซ็นต์เลือดผมบอกเลยว่าในเถาวันระดับสูงๆตีมันโก้ไม่ตายแน่นอนครับผมมันรีเลือดแบบโหดมาก โคตรจะโหดเลยรีเลือด แต่ว่ายามาโตะผมเอาอยู่ครับ กระบองเขกหัวเข้าให้เรียบร้อยมันโก้ก็มันโก้นะครับผมอันนี้ผมต้องกด auto ออกก่อนเพราะว่าให้คิสรุ buff กับเซนโงคุ buff หลบหลีกนะครับผม ลูฟี่ผมต่อยเข้าหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับผมยามาโตะยังโดนโมเรียขังไว้อยู่นะครับผมตอนนี้ แต่อย่าบอกกันเลยว่าอย่าให้ยามาโตะผมหลุดออกมาครับผมปล่อย skill 2ขึ้นนะครับผมต่อให้แบบ แช่แข็งไม่ติดก็เป็น damage นะเราเอา damage นะครับผมเพราะว่า ยามาโตะมันยืนได้นะครับผมถ้าเราไม่มียามาโตะก็สามารถใช้เป็นโซโลวาโนได้นะสำหรับตัวสายฟรีครับผมโซโลวาโนก็ไต่เถาวันได้ดีเหมือนกันเพราะว่าไอตัวเปอร์เซ็นต์เลือด skill เปอร์เซ็นต์เลือดมันเยอะนะครับผมค่อนข้างที่จะเล่นได้เหมือนกัน ไม่เซนโงคุก็มา ต่อยเขาให้หูรูปใช้ skill มันเท่มากเลยนะทุกคน แต่เราสามารถไปปิดตอนไล่ skill ได้นะครับทุกคนจะทำให้มันแบบสามารถที่จะกดปล่อย skill แล้วก็ใช้ทันทีเลยไม่แต่ไม่เป็นไรครับอย่างเท่ ต่อยเขาให้เนี่ยก็ลูฟี่ตอนตายนะครับผมก็จะเกิดใหม่ตอนแปลงร่างนะครับผมนี่ผมบอกได้เลยว่า2ตัวเนี้ยไต่ได้ยาวๆไปแบบได้ยาวมากนะครับผมถ้าใครมี2ตัวนี้ก็ไต่เถาวัลย์ชิวๆครับผมได้หินมาอัพเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้ทีละ5และเถาวัลย์ระดับ600นะครับผมอันนี้ก็สามารถไต่ได้อีกยาวๆนะยังไม่ตันนะครับทุกคนไต่แบบโอ้โหสุดๆครับก็จัดเป็น1ตัวที่โกงมากนะสำหรับส่วนตัวผมให้มันโกงนะครับผมเพราะว่า CC มันเยอะมากตีคนในช่วงแรกๆหินเหลืองเขาไม่ค่อยมีกันทำงานติดแน่นอนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับยามาโตะนะครับผมส่วนต่อไปใครอยากดูตัวไหนเดี๋ยวก็ไล่รีวิวให้สำหรับตัวที่ผมมีนะตัวไม่มีก็ขอติดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามหามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ